รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันศุกร์ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปุ๊กสมาพรชูกิจ และทีมงาน Farm Channel มาแล้วค่ะ เจอกันยามสายกับเรื่องราวมากมายทางด้านการเกษตรนะคะ ในช่วงแรกค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวภายหลังลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการบริหารจัดการผลิตสินค้าเกษตรตามแผนเกษตรเพื่อการบริการจัดการเชิงรุก AgriMap และพบปะเกษตรกรกลุ่มผู้เลี้ยงวัวโดยมีนางสาวอนงค์นาถจากแก้วเลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายอนุชานาคาสายคณะผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าร่วมณแปลงนายยุทธนาไทยบุตรหมู่ที่สี่บ้านเขาดินไพรวันตำบลนาขุนไกลอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขับเคลื่อนโครงการสำคัญคือ Zoning by AgriMap เพื่อปรับโครงสร้างการผลิตในพื้นที่เหมาะสมน้อยหรือไม่เหมาะสมเพื่อที่เกษตรกรปรับเปลี่ยนไปผลิตสินค้าอื่นที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงกว่าชนิดเดิม โดยจังหวัดสุโขทัยมีการใช้ประโยชน์และความเหมาะสมของดินเพื่อการเพาะปลูก AgriMap Analytics แบ่งเป็นพื้นที่ทำการเกษตรที่เหมาะสม ห้าแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ไร่ และพื้นที่ทำการเกษตรที่ไม่เหมาะสม สามแสนหนึ่งพันสอง ไร่ ในส่วนของอำเภอศรีสำโรงมีสภาพพื้นที่แห้งแล้งดินขาดความสมบูรณ์ซึ่งเดิมเกษตรกรปลูกข้าวในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมใช้ต้นทุนสูงแต่ผลผลิตน้อยและประสบปัญหาภัยแล้งเป็นประจำมีน้ำไม่เพียงพอกับภาคเกษตรและอุปโภคบริโภคซึ่งผลจากการดำเนินงานในพื้นที่ที่ผ่านมาเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการมีความพึงพอใจมากเนื่องจากได้ปรับปรุงโครงสร้างพื้นที่สามารถกักเก็บน้ำมีแหล่งน้ำในช่วงหน้าแล้งหรือทำเกษตรผสมผสานได้รับการสนับสนุนปัจจัยการผลิตเกิดรายได้เสริมและลดค่าอาหารในครัวเรือนได้ส่งผลให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนอกจากนี้จะสนับสนุนให้ตำบลนาขุนไกลเป็นโมเดลต้นแบบของจังหวัดสุโขทัยต่อไป
แม่ระวังข้างหน้ามองไม่เห็นทาง แม่ผมแสบตา
โอ้โหลุง มาเผาใบไม้ กิ่งไม้ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
ทำไมจะเผาไม่ได้ ก็ใบไม้มันเยอะ เผาแค่นี้จะเป็นอะไรไป
แค่เผาก็อันตรายมากกว่าที่คิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเผาป่า เผาตอซัง เผาเศษของวัสดุของการเกษตร ก็จะส่งให้เกิดผลร้ายทั้งทางตรงและทางอ้อม จะทำให้เกิดหมอกควันก๊าซพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ดินเสื่อม น้ำโทรม ก๊าซเรือนกระจก หนำซ้ำนะครับ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของลุงด้วย แล้วยังส่งผลกระทบต่อเรื่องของการท่องเที่ยว เศรษฐกิจ และก็สังคมด้วยครับ
ถ้าจะไม่ให้เผา จะให้ทำยังไง จะเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์
มีประโยชน์สิครับคุณลุง แล้วทำได้มากกว่าลุงคิดอีกนะครับ เช่นการไถกลบลงดิน การทำปุ๋ยหมัก การทำอาหารสัตว์ เพาะเห็ด เพาะต้นไม้ครับ
โอ้โห ถ้าเผามีแต่พัง แต่หยุดเผามีแต่ปังนะครับลุงนะ
พวกเราชาวสปก.จะหยุดเผาให้ปลอดภัยทั้งคนทั้งโลก
นายณัฐกิจของทิพย์ อธิบดีกรมการข้าว ดำเนินโครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าว มุ่งหวังให้เกษตรกรได้นำเมล็ดพันธุ์ดีไปเพาะปลูก เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ตามนโยบายของกรมการข้าว ที่ได้มีการสนับสนุนให้เกษตรกรใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีมีมาตรฐานรับรอง ซึ่งการใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี มีส่วนช่วยให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้ผลผลิตที่ดี เนื่องจากข้าวมีความแข็งแรง ทนทานต่อโรคและแมลงศัตรูข้าว นอกจากนี้ทางกรมการข้าวยังสนับสนุนให้เกษตรกรใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่เหมาะสมแก่พื้นที่เพาะปลูกในแต่ละภูมิภาค โดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวศรีสะเกษได้มีการดำเนินโครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้เปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ให้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี และยังได้ติดตามผลการดำเนินงานของเกษตรกรที่มีการเปลี่ยนมาใช้เมล็ดพันธุ์ดีของทางกรมการข้าวว่ามีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาขึ้นอย่างไรบ้าง
ทางศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวศรีสะเกษครับแจ้งให้ศูนย์ข้าวชุมชนแต่ละศูนย์ให้เกษตรกรศูนย์ข้าวชุมชนมีความประสงค์ที่จะเข้าโครงการแลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวกิโลละห้าบาทนะครับ ได้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีครับเป็นที่ต้องการของตลาดเหลือจากจำหน่ายให้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ศรีสะเกษก็จำหน่ายให้กับชุมชนใกล้เคียงคือสมาชิกต้องเปลี่ยนพันธุ์ทุกปีจากกรมการข้าวแล้วก็ส่งให้จำหน่ายศูนย์เมล็ดพันธุ์ศรีสะเกษเหลือก็จำหน่ายในเขตในชุมชนไม่พอจำหน่ายเป้าส่งให้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ศรีสะเกษปีละร้อยตันแต่ส่งไม่ครบเนื่องจากปีที่แล้วเนี่ยส่งได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองน้ำมันท่วมครับอยากฝากทางกรมการข้าวนะครับเพราะว่ากลุ่มของผมนะครับเป็นกลุ่มที่ใหญ่สิบห้าหมู่บ้านอยากให้เพิ่มโควต้าอยากให้มีโครงการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์เพิ่มขึ้นอีกเพราะสมาชิกศูนย์ข้าวชุมชนเยอะปีที่แล้วขอไปก็ได้เพียงแค่สามหมู่บ้าน จากสิบห้าหมู่บ้าน นะครับ
นายวินโรจน์ ทรัพย์ส่งสุข เลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม เปิดงานสัมมนาแนวทางการจัดทำคำของงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และแนวทางการใช้จ่ายงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปพลางก่อน โดยมีรองเลขาธิการสปก.ผู้บริหาร ปฏิรูปที่ดินจังหวัด เจ้าหน้าที่สปก.ส่วนกลาง และสปก.จังหวัด เจ็ดสิบสอง จังหวัดเข้าร่วม ณ โรงแรมลองบีชชะอำ จังหวัดเพชรบุรี นายวินโรจน์ ทรัพย์ส่งสุข เลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมกล่าวว่า เนื่องจากสำนักงบประมาณ ให้หน่วยรับงบประมาณเตรียมความพร้อมในการจัดทำคำของงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งการจัดทำคำของงบประมาณให้อิงตามปฏิทินงบประมาณ และการดำเนินงานในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงบประมาณกำหนดให้มีการทบทวนคำของงบประมาณให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์จัดสรรที่เปลี่ยนแปลงตามมติคณะรัฐมนตรีที่ให้ปรับแผนงานบูรณาการ พัฒนาและเศรษฐกิจฐานราก โดยสปก.ได้ดำเนินการปรับปรุงคำขอพร้อมจัดส่งให้สำนักงบประมาณเรียบร้อยแล้ว ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการพิจารณางบประมาณของสำนักงบประมาณ ในส่วนของการดำเนินงานปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการใช้งบประมาณตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการใช้งบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปพลางก่อน สปก.จึงได้จัดทำโครงการสัมมนาในครั้งนี้ เพื่อรับทราบแนวทางการจัดทำคำของงบประมาณรายจ่าย จัดทำร่างคำของงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเพื่อรับทราบแนวทางการใช้จ่ายงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในการสัมมนามุ่งเน้นการแลกเปลี่ยน ระดมความคิดเห็นในการดำเนินงาน และแนวทางการขับเคลื่อนงาน ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะการขับเคลื่อนโครงการสำคัญ เพื่อขับเคลื่อนนโยบาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เช่น ภาพรวมด้านการจัดที่ดิน ด้านการพัฒนาเกษตรกร ด้านการสำรวจรังวัด และด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในเขตปฏิรูปที่ดินเป็นต้น
คือณวันนี้นะครับสปกเองนะฮะมีการต้องบริหารจัดการในในเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการ พูดคุยในการบริหารจัดการงบประมาณนะครับปี สองพันหกสิบเจ็ด ที่เราใช้ของปี สองพันหกสิบหก ไปพลางก่อนเนี่ย ซึ่งตัวงบประมาณในปีนี้นะครับที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นงบประมาณที่ค่อนข้างที่จะ จำกัดแล้วก็ทำให้เรื่องของการที่จะบริหารจัดการสปกเนี่ยของสปกเองต้องคุยให้เข้าใจนะครับเพื่อให้การใช้งบประมาณเนี่ยคุ้มค่าเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล ส่วนในปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดเนี่ย เราเข้าสู่วาระของการที่จะต้องมาช่วยกันร่างช่วยกันจัดทำคำขอ นำนโยบายรัฐบาลที่ที่ให้ไว้นะครับในการขับเคลื่อน นะครับนำเรื่องของยุทธศาสตร์ชาตินะครับเข้ามาเป็นองค์ประกอบรวมทั้งนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ที่ท่านได้สั่งการไว้ในในการประชุมผู้บริหารแล้วก็ได้ให้นโยบายไว้วันที่ท่านมาเข้ารับตำแหน่งนะครับอันนี้ไม่ว่าจะสปกเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องของโฉนดนะเพื่อการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเรื่องของ เอ็ม โอ ยู ที่เราได้ทำกับหน่วยงาน สิบหก หน่วยงานรวมทั้งสปกด้วยในการที่จะพัฒนาพื้นที่นะครับของสปกให้มีความแข็งแรงเพื่อจะรองรับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในทุกมิติอันนี้ก็วาระนี้ก็เป็นการพูดคุยเพื่อให้พวกเราทุกคนเข้าใจตรงกันคิดเหมือนกันทำงานด้วยกันเพื่อประโยชน์พี่น้องประชาชนด้วยครับ
หลากหลายเรื่องนะคะนำเสนอไปแล้วแต่ว่าเรื่องดีๆในคนไทยหัวใจเกษตรไม่ได้หมดเพียงแค่นี้นะคะช่วงหน้าวิถีเกษตรค่ะยังคงมีเรื่องราวน่าสนใจห้ามพลาดเด็ดขาดเดี๋ยวมาชมด้วยกันค่ะ